สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมจะพาทุกคนไปตามหาภาพนะครับ
このままだとめんどくになっちゃうよ。
ภาพใน quest นี้จะมีทั้งหมด ห้า ภาพนะครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกตำแหน่ง อ่า อย่างละเอียดเลยนะครับ กับภาพแรกนะครับ ภาพแรกนี่คือหมู่เกาะตรงนี้เลยครับ อ่า เรา warp มาตรงนี้เสร็จใช่ไหมครับ แล้วเราก็วิ่งมานะครับผม อ่า พอเราวิ่งมาแล้วเราก็บินไปตรงเกาะตรงข้ามกันเลยครับ quest นี้เป็น quest สั้นๆง่ายๆครับ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆง่ายๆนะครับ สั้นๆง่ายๆ เผื่อใครที่ยังไม่รู้นะครับว่าภาพแต่ละภาพหาได้จากตรงไหนบ้าง ก็ดูคลิปนี้ประกอบไปด้วย ใครที่ดูแล้วก็เลื่อนผ่านได้ครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับผม มาครับ เจอแล้วครับรูปแรก พอเราบินลงมาเสร็จปุ๊บรูปจะอยู่ตรงนี้ครับ quest ก็คือเราต้องถ่ายภาพนะครับ เรากดกล้องถ่ายรูปมา อ่า ตรงไหนก็ได้ครับ กดถ่ายไปเลยครับ ไม่ต้องบันทึกครับ อันนี้ผมทำไปแล้วนะ มันก็เลยยังไม่ขึ้น ส่วนรูปที่สอง รูปที่สองจะอยู่ตรงนี้ครับ warp มานี่เลยครับ กด teleport มาได้เลย พอเรา warp มาถึงแล้วนะครับผม ให้เราโดดลงไปเลยครับ
よいしょ。
อ่า โดดลงมาแล้วบินอ้อมมาอีกสักนิดนึง จะเจอทางทางเข้าตรงนี้ครับ นี่เลย รู้สึกรูปนี้ผมจะยังไม่ได้หาด้วยมั้ง นี่ครับ รูปจะอยู่ตรงนี้ครับ อ๋อ รูปนี้ผมหาไปแล้วแฮะ
行くよ。
อ่า เดี๋ยวเคลียร์มอนแป๊บหนึ่ง นี่ครับผม รูปที่สอง อันนี้ก็จะเป็น quest ดนตรีครับ เป็น quest อ่า เหยียบหินดนตรีนะครับ ง่ายๆ quest นี้ก็ง่ายๆนะครับ ทำตามไปได้เลย รูปที่สองเราก็กดถ่ายรูปไปได้เลยครับ อ่า รูปที่สอง ต่อไปก็จะเป็นรูปที่สามครับ เกาะที่สามจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับผม teleport มาตรงนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ให้เราทำการ อ่า บินลงมานิดนึง นิดนึง เอ๊ะ ตรงนี้มันอยู่ไหนนะ ปึ๊บ อยู่ตรงนี้ น่าจะอยู่ในอุโมงค์นี้เปล่า ถ้าจำไม่ผิด น่าจะใช่ครับ น่าจะอยู่ในอุโมงค์นี้ โอเคเลย อันนี้จะเป็นรูปที่สามนะครับ นี่ครับ
次の仕事は？
อ่า ก่อนที่เราจะกดถ่ายรูปเนี่ย เราต้องกดสำรวจก่อนนะครับ สำรวจปั๊บ เราก็อ่านเนื้อเรื่อง หรือใครไม่อยากอ่านก็คนไทยหัวใจ skip ครับ อ่า แล้วก็ skip ไปได้เลย แต่ผมว่าเนื้อเรื่องในหอยสนุกมากเกมนี้ เอ้ย อ่า patch นี้ กดถ่ายรูปไปได้เลยครับ เห็นไหม เราต้องปรับกล้องให้อยู่มุมที่ถูกต้องนะครับ กดปุ๊บ เราไม่ต้อง เราไม่ต้องกดบันทึกก็ได้นะครับ แล้วก็ ผ่าน ไปอีกหนึ่งรูป อ่า รูปที่สี่เนี่ยค่อนข้างที่จะต้อง ขับเรือกันหน่อย ขับเรือกันนิดหนึ่ง งั้นๆกันนิดหนึ่ง โดยการที่ใกล้ที่สุดเนี่ย ผมไม่รู้นะว่าใครจะสะดวกยังไงอะ แต่ผมสะดวกอย่างนี้ ผมจะว้ามาตรงนี้ครับ ว้ามาตรงนี้เพราะว่าอะไร เพราะว่าเรือเรา เราสามารถว้ามาถึงแล้วเรียกเรือได้เลย โดยที่ไม่ต้อง วิ่งไกลมาก แล้วก็เรียกเรือ แง้นๆไปได้เลยครับ เอาละ เอาไป อ่ะพอมาถึงเกาะตรงนี้นะครับ โดดลงจากเรือมา ให้จุดสังเกตก็คือไอ้จุดเรียกเรือนี่แหละ แล้วเราก็วิ่ง วิ่งตรงไปเลยครับ เออ ชุดน้องบาบาร่ามาโชว์หน่อย อุตส่าห์ตั้งใจทำ quest มา อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับ กดสำรวจ อ่า แล้วก็ถ่ายรูปได้เลย แชะ เรียบร้อย รูปสุดท้ายเนี่ย มันจะมี trick กันหน่อย มันจะมี trick กันนิดนึง โอ้ อันนี้ในเรื่องยาวแฮะ ในเรื่องค่อนข้างที่จะยาว อ่า อันนี้ผมผ่าน ผ่าน quest ละ เกาะสุดท้ายเนี่ย มันจะอยู่ตรงนี้ครับ รูปสุดท้ายสิ ไม่ใช่เกาะสุดท้าย รูปสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ครับ การที่เราจะไปได้เนี่ย คือเราต้องมาเกาะนี้ก่อนครับ ก็ แว้นเรือไปเลยครับ เอาครับ พอเรามาถึงเกาะเนี้ย เราจะไม่สามารถไปได้นะครับผม เราจะไม่สามารถออกไปได้ เพราะว่าเดี๋ยวเรือเรามันจะ ระเบิด นะครับ ใครที่ยังไม่รู้ น้ำวนตรงนี้ลงไปคือเรือพังแน่นอน เนี่ยเราจะไม่สามารถไปได้นะครับ เนี่ยเรือเรามันจะระเบิดนะครับ เรือเรามันจะระเบิดเป็นสภาพนี้เลย
こんなにいい天気は、
อ่า แล้วเราก็จะขึ้นเรือไปใหม่
明るい曲が合いそうだね。
การที่เราจะเดินทางไปเกาะเกาะนี้ครับ มีทริคง่ายๆอยู่แค่เราปรับเวลา เป็น สิบนาฬิกาครับ อ่า ปรับให้เป็น สิบนาฬิกา เรียบร้อยครับผม พอเป็น สิบโมงแล้วเนี่ย เราจะเจอลมนำทางครับทุกคน เห็นไหม เราก็ขับตามลมที่มันนำทางเราไปได้เลยครับ แล้วก็แง่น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 ตามลมไปเลยครับ แง่นแง่น ไปเลย นี่ครับ อ่า เราก็จะมาถึงเกาะที่มีรูปถ่ายฉบับสุดท้ายนะครับ เป็นรูปสุดท้าย ตรงนี้เลยครับ พอเรามาถึงปุ๊บ เราก็ลงเรือได้ปกติ ส่วนรูปนะครับ อ่า ก่อนนี้ผมไม่แน่ใจฮะว่ารูปมันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวขอเวลาผมหาสัก สักแป๊บหนึ่ง นี่ครับ วิ่งอ้อมเกาะมาตรงนี้ได้เลย เออ นี่ครับ ผมจอดเรือตรงนี้ใช่ไหม แล้วผมก็วิ่ง วิ่งอ้อมเกาะมาได้เลยครับ จะอยู่ตรงเนินแหลมตรงนี้ครับ นี่ครับรูป เป็นรูปสุดท้ายครับ ถ้าเกิดใครเล่น อ่า ตาม quest มา ก็ถ่ายรูปแชะ เรียบร้อยครับ ตอนนี้ก็ไปส่ง quest ที่เมืองมอนสแต็กได้เลย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ จะมาเปิดจุดรูป อ่า รูปถ่าย ห้า รูปนะครับผม ผิดพลาดการใดขออภัยด้วยนะครับ ชอบฝากกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับผม